เฮ้ย มันมาแล้วว่ะ
อ่ะรับน้องวันแรกมึงเอาไปตัวหนึ่ง
พ่อผมเป็นบุหรี่
หิวข้าวหรือยัง พ่อทอดไข่ไว้ให้
พ่อพรุ่งนี้ผมต้องไปโรงเรียนใหม่แล้วนะพ่อผมยังไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย
พรุ่งนี้อย่าเพิ่งไปได้ไหมพ่อไม่มีเงินเลย โควิดทำให้พ่อตกงานมาเป็นเดือนละ นี่เพิ่งปลดล็อกดาวน์พ่อก็พยายามหาเงินอยู่ แต่ที่ไหนก็ยังไม่ฟื้นตัวสักที งานหายากมากเลยลูกเอ้ย อดทนไปก่อนนะ
จัดเลยวะ เฮ้ย มีเงินเท่าไหร่เอามาดิ
มีแค่นี้ครับ
เร็วเลยเร็วเลย เดี๋ยวพวกมึงสองคนนะไปเจอกูที่ห้องน้ำชายตอนเที่ยงโอเคป่ะ
ครับ
ไป
เฮ้ย อ่ะ มึงเอาไปต้อนรับน้องใหม่
มันจะดีเหรอครับพี่ ถ้าฝ่ายปกครองเห็นจะซวยเอานะครับ
เอาหน่ากูโดนไปเยอะแล้ว กูไม่พาพวกมึงเกมหรอก
งั้นก็ได้ครับพี่ ช่วงนี้ผมกำลังอกหักเลย โคตรเศร้าเลยพี่
มันเป็นธรรมดาไอ้น้อง ชีวิตก็มีอกหักกันบ้าง ดีกว่ารักไม่เป็นจริงปะ
จริงพี่ เพื่อนผมอ่ะหน้าอย่างมันอ่ะเดี๋ยวก็หาใหม่ได้ หญิงตึม
ดีมาก เดี๋ยวเองไปถ่ายเงินมาหลายๆบาทเลยนะ จะได้มาซื้อบุหรี่แบ่งกันโอเคปะ
ได้พี่
ได้ครับพี่ เดี๋ยวผมจะ
วรากร ตอนนี้เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ครูอยู่กับเธอมาจนครบเทอมละ
ไม่มีอะไรนะครับครู ผมก็ทำตัวปกติ
แต่ตอนนี้ มันใกล้สอบปลายภาคแล้วนะ แต่ครูหลายวิชาของเธอบอกว่าเธอขาดเรียนบ่อยมาก งานก็ไม่ส่ง แล้วก็คะแนนฝ่ายปกครองเธอก็ไม่เหลือละ เพราะว่าเธอโดนเรื่องของบุหรี่ พ่อเธอก็ฝากเตือนมา อยากให้เธอเรียนสูงๆนะ จะได้ไม่ลำบาก
ครับครู
อ่ะ นี่ไปสมัครแข่งขันฟุตบอลของโรงเรียน ถ้าเธอรักในกีฬาฟุตบอล เธออย่าละทิ้งมัน อย่าลืมว่าตัวเองเป็นใคร มีความสามารถตรงไหน ถ้าเธอทำมันสำเร็จ เธอจะพบคุณค่าในตัวเองนะ
ครับครูผมจะสมัครครับ
และณโอกาสนี้ต่อไป ขอแสดงความยินดีกับนายวรากรปลอดโปร่งซึ่งได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี และขอให้นายวรากรพูดความรู้สึกกับรางวัลนี้ด้วยครับ
ผมเคยสูบบุหรี่เพราะผมเศร้ากับปัญหาต่างๆ แต่ถ้าเรายังสูบอยู่อย่างนั้น ชีวิตเราก็จะไม่ดีขึ้น โดยเฉพาะความฝัน ผมขอให้ทุกคนเดินตามความฝันของตัวเอง และสักวันฝันนั้นจะเป็นจริง ขอบคุณครับ